ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่2นะฮะของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมคลิปนี้เราจะมาแนะนำ รถสองเพลานะครับ คันนี้เป็นตัว AT 6610นะฮะ นะครับ AT 610หรือ บ้านเราเรียก AT ที่เรียก AT 610ว่าสเปคตัวนี้จะเป็นเหมือน 6640 นะครับ คันตัวนี้เป็นคันหน้า New Holland นี่นะฮะคันหน้า New Holland เหมือน 6640 เหมือน TS90 นะครับนี่ครับ แบบนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่อง Power Star 8 นะฮะ Power Star 90 แรงม้า ระบบเกียร์เป็นเกียร์กลาง 8x2 นะครับ รถคันนี้เราเช็คสภาพใหม่ทั้งคันนะฮะเช็คสภาพใหม่ทั้งคัน เครื่องยนต์เราฟิต ตีปอกเปลี่ยนลูกสูบและแหวนใหม่ นะครับปั๊มเชื้อเพลิงเช็คให้ใหม่นะครับปั๊มเผาแพ็ควาล์วใส่ของใหม่เลยนะครับยางใหม่ทั้ง4เส้น อุปกรณ์ติดรถจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นด้านหน้าและจาน7สภาพตามรูปนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นคานหน้า New Holland นะครับ AT จะมี2รุ่นนะครับ มีคานหน้า New Holland กับคานหน้าคาร์โล ตากล้องมาใกล้ๆหน่อย นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น Power Star นะฮะเหมือนตัว TS90 หรือ 6640 ตัวนี้จะมีดับกุญแจแล้วนะครับผมพอมีสวิตช์ตรงนี้ สามารถดับกุญแจได้เลยนะครับ คันนี้เราเช็คใหม่ทั้งคันนะฮะ ไดสตาร์ทไดชาร์จปั๊มแยกใส่ใหม่หมด ปั๊มไล่ลมนะฮะ มีโค้ดเกียร์จะเหมือน 40 นี่ฮะ เป็น E9NN นะครับ หน้าต่างใหญ่ ปั๊มใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มเขาใหญ่ถอยใต้ล่าง กองใหญ่นะฮะ นะครับ ซื้อคันนี้ก็เหมือนซื้อ 6640 นะครับ พอสเปคเดียวกัน อะไรใช้ตัวเดียวกันทุกอย่างนะครับ ผิดที่รูปทรง รูปทรงจะเป็น 6610 นะครับ แต่เครื่องเกียร์ท้ายเป็น 40 ทุกอย่างนะครับ เวลาสั่งอะไหล่ก็บอก 6640 หรือไม่ก็ AT 610 ทางร้านอะไหล่จะรู้นะครับผม ครับ สำหรับคันนี้นี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวทดสอบพละกำลังให้ชมกันนะครับ ว่าประสิทธิภาพการใช้งาน เป็นแบบไหนครับ ตัวนี้ปั๊ม เชื้อเพลิง เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับปั๊มเชื้อเพลิงเหมือน 40 เลยนะครับ นี่ฮะปั๊ม H นะครับผมเครื่องยนต์ Power Star จะพาไปชมตัวคันคาร์โลอีกตัวหนึ่งครับเพราะ AT มี2รุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกตัวแรกจะเป็นคัน New Holland อันนี้เป็นตัวที่2นะครับ เป็นรุ่น2รุ่น2ตัวใหม่ฝ่าคันนี้ก็เป็นรถเช็คร้อยเหมือนกัน นะครับ มองรูปทรงภายนอกจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกเหมือนกัน ตัวนี้ผิดที่ปั๊มนะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงจะไม่เหมือนกัน ปั๊มเชื้อเพลิงนี้เป็นปั๊มลายครับผม ปั๊มลายสกอต เดี๋ยวเขาเรียกปั๊มลายสกอตเป็นปั๊มรุ่นใหม่ฝ่านะฮะ นะครับปั๊มลายสกอตแล้วมีปั๊มไล่ลมจะมีมอเตอร์ พอเปิดกุญแจก็มอเตอร์ทำงานเลยตัวนี้ไม่ต้องแยกแล้วนะฮะ คือไม่ต้องปั๊มไล่ลมแล้วใช้มอเตอร์ไล่ลมเลยตัวใหม่ สำหรับตัวนี้จะเป็นซุ้มคา14 นิ้วนะครับ เป็นคารุ่นใหม่กว่า นิวฮอลแลนด์นะครับคานหน้าจะเป็นคาราโลนี่ครับ คาราโล10นะฮะมองคล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือน10โดยชัดทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าลูกหมากจะใหญ่กว่า นี่นะครับลูกหมาก คันชักกระบอกเลี้ยวจะใหญ่กว่า นะครับแล้วก็สลักคอม้าจะใหญ่กว่า นะครับ เพลาขับเพลาข้างลูกปืนยอจะใหญ่กว่านะฮะ ตัวนี้ก็เช็คใหม่ 100% เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวให้ดูนะฮะสำหรับตัวคันคาโร่สำหรับคลิปนี้เรา รีวิวคันนิวฮอลแลนด์ก่อนนะครับ จะให้ชมพละกำลังแล้วก็ ระบบต่างๆของเครื่องยนต์นะฮะคันนี้ระบบเข้าออกสองเพลาจะเป็น ก๊อกน้ำมันปิดเปิดนะครับใช้น้ำมันใช้วาล์วน้ำมันปิดเปิดแล้ว นะฮะ ของเหลวนี่ใหม่หมดทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง รวมทั้งน้ำมันกรองตัวนี้นะฮะ ของใหม่หมดเลยนะครับตัวกรองอากาศจะติดตั้งให้ใหม่เลยนะฮะแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายใหม่แพ็ควาล์วใหม่ครับนี่ครับ ปั๊มขาวก็ใหม่นะฮะ ถ้าเป็นรถเช็คสภาพจากทางร้านเรานี่เราจะใส่ของใหม่หมด นะครับเพราะระบบไฮดรอลิกเป็น ส่วนสำคัญของการทำงานของรถไถฟอร์ดเรานะฮะ ทุกอย่างต้องเต็มร้อยนะครับพอรถเช็คร้อยทุกอย่างเต็มร้อย คือ ทางร้านเราจะไม่ซ่อมนะฮะถ้าอันไหนเรามองว่าไม่ดีมองว่า ใช้งานไม่ได้ยาวนานเราก็จะให้ช่างเราเปลี่ยนเลยนะครับจะไม่มีการซ่อมจะไม่มีการเปลี่ยนลูกยาง จะไม่มีการตีปอกปั๊มผงปั๊มขาวเราจะซื้อยกลูกเลยนะครับ ใส่ของใหม่เพื่อความมั่นใจของทางท่านลูกค้านะฮะที่ซื้อ รถจากทางร้านเราไปแล้วท่านจะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ของ รถ ท่านที่ของท่านที่ซื้อไปนะครับผมลองชมกันคลิปการทำงานดูครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวให้ช่างของเราทดสอบให้ดูนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับเพราะเครื่องยนต์นี่เช็คใหม่หมดนะครับ ฟิตตีปอกสูบทำฝาสูบใหม่นะครับวาล์วเยเสียนี่ใส่ของใหม่หมดเลยนะครับ ตัวที่ท่านเห็นในรูปนี่เป็นตัวคาน่าคาโร่นะครับ AT เหมือนกัน นะครับต่างที่ปีครับตัวนี้จะใหม่กว่า2 ปีนะครับ คานคาโร่นะฮะ บางท่านว่าสงสัยว่าคานคาโร่ น่าจะเก่ากว่าความจริงแล้ว AT นี่คันนิวจะผลิตก่อนนะครับคันนู้น คันนิวฮอลแลนด์จะผลิตก่อนนะครับแล้วก็อีก2 ปีต่อมาจะผลิตคันคาโร่นะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับผิดกันที่ เล็กๆน้อยๆครับผม เดี๋ยวลองระบบเขาออกสองเพลาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเพลาเดียวครับ สองเพลาขวางก๊อกนะฮะ โอเคนะครับผมเขาออกได้ปกตินะครับ เอกสารทะเบียนพร้อมโอนทุกคันนะครับสำหรับรถเช็คสภาพจากทางร้านเรานะฮะ คันนี้เครื่องยนต์ 90 แรงม้า Power Star นะครับ ฟิตใหม่นะครับ ใช้งานอย่างแบบยาวนานนะฮะ สำหรับท่านใดที่อยากเห็นพละกำลังนะครับพละกำลังของรถ AT นะครับ คันนี้เดิมๆนะครับไม่เกาะเทอร์โบนะฮะ เพราะรถร้านเราส่วนมากจะไม่เน้นเทอร์โบนะครับเน้นเดิมๆครับผม เพราะเทอร์โบ ส่วนมากติดแล้วจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ แต่เรา มันไม่เป็นทุกคันนะฮะเป็นบางคันนะครับจะมีปัญหาเรื่องความร้อน นอกจากเป็นรถที่เป็นเครื่องเทอร์โบเลยฮะจะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะ ถ้ารถเดิมๆธรรมดาวันนี้ ติดไปส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับทางร้านเราเลยไม่ค่อย จะติดตั้งให้นะครับเทอร์โบเน้นเดิมๆดีกว่าครับ แรงเหลือเฟือแล้วนะครับ นะครับกำลังใช้ได้เลยครับ90แรงม้าเครื่องยนต์จะไม่เหมือนเครื่อง10ฮะ10เสื้อลายอดีโตชิเตียรุ่น3นั้นเครื่องยนต์จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่เครื่องแบบ40ระบบเกียร์ระบบเฟืองท้ายเหมือน40แล้ว รายละเอียดการซ่อมเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าทำอะไรบ้างนะครับคันนี้ เครื่องยนต์นี้เราตีปอกนะครับแต่ข้อเหวี่ยง standard นะครับรับประกันเลยไซส์ standard นะฮะคันนี้ ข้อไม่ได้ฟ้านนะครับ ไซส์เดิม standard เลย ลูกสูบใหม่ แหวนใหม่นะฮะ ระบบเกียร์ก็เช็คใหม่หรือเช็คใหม่เลยเฟืองท้าย หรือเช็คปรับแต่งใหม่ นะครับ ไฮดรอลิก หรือปั๊มแดงหรือเช็คใหม่ นะครับ ซีลทุกอย่างใหม่หมด ซีลล้อหน้าซีลล้อหลังนะครับใหม่หมดเลยซีลกระบอกเลี้ยว นะครับระบบไฟเดินใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะฮะ แรงและเร็วนะครับเกียร์กลาง8x2นะครับพละกำลังดีและทำงานคล่องตัวนะฮะ เป็นเกียร์ที่แข็งแรงทนทานนะครับ เกียร์กลางเนี่ยฮะ8x2นะครับผม ระบบสีทำใหม่นะครับ หลังคาไฟเบอร์เลยคันนี้ มาเต็มๆนี่สบายมากครับ ท่านใดที่ชอบรถคันนี้นะครับ สามารถมาชมได้ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ 0810076640 คันนี้เราขายอยู่ 720,000 บาทครับ สภาพแบบนี้เลยนะฮะ ท่านใดซื้อไปใช้นี่คุ้มค่าแน่นอนครับผม และของใหม่หมดเลยนะฮะ ถ่ายลิ้นมาเลย เดี๋ยวลองระบบ ห่างดูบ้างนะครับผม ครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบคันนี้ นะฮะสวยๆพร้อมใช้แบบนี้ครับ 720,000 บาทครับผม นะครับ ถ้าสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่ 0810076640 สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ คลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ